ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับสำหรับทางด้านชาริล ชัปปุยส์ครับออกจากแคมป์ฝึกซ้อมเลยครับคาดเตรียมเจรจาปิดดีลกับเมืองทอง ยุไนเต็ดครับโดยแข้งลูกครึ่งไทยสวิตครับออกเดินทางจากแคมป์พรีซีซั่นของสิงห์เจ้าท่าที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยครับคาดว่าจะโยกซบเมืองทอง ยุไนเต็ดในเร็วๆนี้ครับโดยหลังจากที่มีรายงานข่าวว่าชาริล ชัปปุยส์มิดฟิลด์สุดรูปหล่อลูกครึ่งไทยสวิตของสโมสรการท่าเรือ FC กำลังจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ตัวเองอยู่มาก่อนครับโดยตัวเต็งที่มาแรงที่สุดก็คือเมืองทอง ยุไนเต็ดตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ครับว่าทางด้านมาริโอ ยูโรกี้กุนซือชาวมาซิโดเนียต้องการคว้าตัวไปเสริมทัพแดนกลางครับหลังจากปล่อยวัฒนาพลายนุ่มออกไปให้กับอุทัยธานี FC ครับ โดยในขณะล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งได้รับการเปิดเผยว่ากองกลางวัย 29 ปีได้เดินทางออกจากแคมป์ตัวฝึกซ้อมพรีซีซั่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงสายวันนี้เลยครับเพื่อกลับมาคุยอนาคตกับการท่าเรือ FC และเตรียมเจรจาข้อเสนอจากทีมที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมครับซึ่งทั้งนี้ครับแหล่งข่าวยืนยันมาเลยครับว่ากิเลนผยองคือตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้อดีตนักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุดแชมป์โลก U17 เมื่อปี 2009 ที่ประเทศไนจีเรียไปร่วมทีมครับและคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ครับสำหรับทางด้านชาริล ชัปปุยส์ครับ Official เลยครับสำหรับพญาไก่ชนครับปิดดีลคว้าทางด้านจิรพันธ์เข้าเสริมคมลุยศึกไทยลีกเลยครับโดยพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC ครับทีมน้องใหม่จากเวทีไทยลีกได้ทำการประกาศเปิดตัวเจ้าโบ๊ทจิรพันธ์ผาสุขันดาวยิงจากสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับทีมชุดลุยศึกไทยลีก 2021 เป็นที่เรียบร้อยครับโดยหลังจากที่ได้ทำการเปิดตัวทางด้านลุยศึกไทยลีกกับสโมสรหนองบัวพิชญ FC ครับเจ้าโบ๊ทได้กล่าวเปิดใจครับว่าผมยอมรับว่ามีหลายสโมสรได้ยื่นข้อเสนอมาให้ผมได้พิจารณาครับผมต้องขอกราบขอบคุณทุกข้อเสนอที่ดีๆยื่นเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ครับได้ตัดสินใจเลือกหนองบัวพิชญ FC ครับก็เพราะความฝันของผมตลอดอยากลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศครับและสโมสรแห่งนี้ก็ความเป็นมืออาชีพทุกๆด้านครับผมรู้สึกภูมิใจที่ได้มาร่วมงานสโมสรแห่งนี้ครับ และทั้งนี้ครับผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลงไปโชว์ฝีเท้าในศึกไทยลีก1เป็นครั้งแรกครับสัญญาว่าจะขอทำหน้าที่ให้สุดความสามารถทุกๆนัดที่ได้ลงสนามครับเพื่อเป็นการช่วยทีมยิงประตูและมีส่วนร่วมกับชัยชนะของทีมให้ได้มากที่สุดครับและทั้งนี้ครับดาวยิงป้ายแดงเจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลข88คนใหม่ของพญาไก่ชนครับและสำหรับทางด้านจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ครับดาวยิงวัย 28 ปีครับเริ่มสร้างชื่อในวงการขาสั้นให้กับโรงเรียนทางด้านจุฬาภรณราชวิทยาลัยพร้อมได้ลงเล่นในลีกอาชีพครั้งแรกกับสโมสรทางด้านกบิน FC ก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรสุรกรยูไนเต็ดเป็นเวลา 3 ปีเต็มตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึง 2019 ครับและล่าสุดในปี 2020 ได้ทางด้านแจ้งเกิดเต็มตัวกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดขอตะบันไปทั้งสิ้น 13 ประตูในศึกไทยลีก 2 ครับซึ่งถือเป็นผู้เล่นไทยลีกที่ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกรองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ครับ Official อีกหนึ่งรายครับสำหรับเกียร์สมุทรปราการซิตี้ครับปิดดีลคว้าทางด้านพุดทะไซมิดฟิลด์ทีมชาติลาวมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสโมสรทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับทีมในศึกไทยลีกเดินหน้าเสริมทัพในตำแหน่งแดนกลางครับหลังปล่อยทางด้านพุทธดลแจ่มรัศมีไปให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโดยล่าสุดครับได้ทำการเปิดตัวทางด้านพุดทะไซ โคจะเลินกองกลางจากสปป.ลาวร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 28 ในถิ่นสมุทรปราการสเตเดียมครับโดยมิดฟิลด์วัย 25 ปีครับได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจและยินดีมากครับที่ได้เข้ามาร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้และสมุทรปราการซิตี้ครับเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีเล่นฟุตบอลอย่างเป็นระบบและเป็นเกมรุกที่ดูและสนุกมากๆครับผมยินดีจริงๆที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับผมก็ฝากตัวกับแฟนๆเกียรติสมุทรด้วยครับผมจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมและสโมสรด้วยนะครับและสำหรับเจ้าตาครับถือเป็นแข้งขวัญใจของแฟนบอลเสือป่าราชาครับนอกจากฝีเท้าที่จัดว่าดีแล้วหน้าตาที่หล่อเหลาถูกใจแฟนบอลแล้วครับเจ้าตัวยังพูดภาษาไทยได้กลางได้ชำนาญไม่แพ้คนไทยอีกด้วยครับทั้งนี้ครับพุดทะไซครับจะสามารถเล่นในตำแหน่งโควต้าอาเซียนได้ทันทีครับเพราะขณะนี้ทางด้านเคียวสมุทรมีโควต้าต่างชาติและเอเชียครบทั้ง4คนเลยครับเริ่มต้นด้วยทางด้านเอเรียนโดกอนซากาอาริซาลิโฟวิชยูโตโอโนะและทางด้านไดซึเกะซากาอีกครับสำหรับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ ในขณะที่ทางด้านลูเบนเบลครับเตรียมกลับอังกฤษทำพาสปอร์ตก่อนลุยที3ในลีกที่2ครับโดยทางด้านลูเบนสุดซับเบลครับกองกลางตัวลุกลูกครึ่งไทยอังกฤษบรรลุข้อตกลงในการทำสัญญากับสโมสรศึกไทยลีก3โซนกรุงเทพปริมณฑลเป็นที่เรียบร้อยครับและอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย19 ปีจะยังไม่สามารถลงเล่นในช่วงเล็กๆได้ครับเนื่องจากยังไม่มีพาสปอร์ตไทยในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนเปิดฤดูกาลอาจไม่เพียงพอที่จะดำเนินการได้ทันครับทั้งนี้ครับแต่ทางด้านอดีตแข้งของอาร์เคมีของสวีดอนทาวน์ครับจึงวางแผนเดินทางกลับไปยังประเทศอังกฤษก่อนครับและจัดการเอกสารให้เรียบร้อยก่อนเดินทางกลับมายังค้าแข้งกับสโมสรในศึกไทยลีก3ดังกล่าวในช่วงเลกที่2ของฤดูกาล 2021 ต่อไปครับสำหรับทางด้านลูเบนสุดซับเบลครับ ในขณะที่ทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดตัวชุดเหย้าใหม่บูไทยลีก 2021 เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยหลังจากที่ทางด้านพลพรรคจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดโดยทางด้านบิ๊กต้อมวัฒนาช่างเหล่าประธานสโมสรครับที่ได้ประกาศจับมือต่อสัญญากับทางด้านโอเซลแบรนด์เสื้อกีฬาสัญชาติไทยผลิตชุดแข่งแบรนด์โอเซลออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อใช้สำหรับลงการทำแข่งขันไทยลีก1ในฤดูกาล 2021 ที่จะถึงนี้ครับและสนับสนุนชุดนี้ใช้แข่งขันของเยาวชนทุกรุ่นอีกด้วยเลยครับล่าสุดครับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้ทำการเปิดตัวยูนิฟอร์มชุดเหย้าเพื่อใช้ลุยศึกไทยลีก1ซีซั่น 2021 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโดยได้เปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่690 บาทครับซึ่งมีไซส์เสื้อให้เลือกจุใจทั้งหมด10ไซส์เท่านั้นครับทั้งนี้ครับโดยสโมสรครับเปิดสั่งจองได้เฉพาะทางด้านของเพจของขอนแก่นยูไนเต็ดและช้อปปี้เท่านั้นครับ และสำหรับทางด้านทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเริ่มก่อตั้งสโมสรเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 ครับซึ่งได้สิทธิ์จากสโมสรฟุตบอลทางด้านปากช่องยูไนเต็ดได้โดยในขณะนั้นครับได้เข้าร่วมลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนตะวันออกและย้ายเข้ามาร่วมลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนตะวันออกเฉียงเหนือฤดูกาล 2558 ในนามทีมขอนแก่นยูไนเต็ดและสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้สำเร็จครับพร้อมได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2559 ครับสำหรับทางด้านขอนแก่น ยุไนเต็ดครับโดยทั้งนี้ครับสโมสรครับถูกปรับตัดสิทธิ์ลงโทษพักทีมจากกรณีการ์ดของสโมสรไปทำลายผู้ตัดสินครับก่อนจะกลับมาอุทธรณ์และส่งทีมใหม่ในไทยลีก 4 ปี 2561 ในโซนตะวันออกเฉียงเหนือและไต่เพดานเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกในฤดูกาล 2020 ด้วยการดวลชนะจุดโทษนครปฐมยูไนเต็ด 4-3 หลังจากจบ 120 นาที สกอร์รวม 2 นัดเสมออยู่ที่ประตู 3-3 ครับสำหรับทางด้านขอนแก่น ยุไนเต็ดครับ เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจขึ้นที่ประเทศบราซิลกับนักเตะหน้าที่เคยเป็นข่าวกับทีมในไทยลีกระดับหนึ่งอย่างทางด้านโชอาเวสหัวหอกดีกรีทีมชาติบราซิลที่อยู่กับสโมสรทางด้านโครินเทียในลีกบราซิลนะครับโดยสื่อชื่อดังเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทางด้านโชครับต้นสังกัดอย่างสโมสรโครินเทียพิจารณาปรับเงินจำนวนหนึ่งหลังจากเจ้าตัวใส่รองเท้าสตั๊ดสีเขียวซึ่งเป็นข้อห้ามของสโมสรที่ห้ามแม้นักเตะฟุตบอลใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีเขียวอย่างเด็ดขาดครับเพราะเป็นสีประจำสโมสรทางด้านพาเลสไมล์ซึ่งเป็นคู่ทางด้านอดีตเบอร์หนึ่งตลอดกาลของสโมสรทางด้านโครินเทียครับ และทั้งนี้ครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโชกับภรรยาครับได้ถูกแฟนบอลคนทางด้านโครินเทียขว้างก้อนหินใส่ระหว่างทานข้าวครับแถมรถยนต์ของส่วนตัวของเขายังทุบอีกด้วยครับซึ่งภายหลังครับที่เกิดจากเรื่องนี้ครับทางด้านโชอาเวสครับก็ได้ออกมาชี้แจงทราบดีถึงวัฒนธรรมและประเพณีของสโมสรที่ไม่สวมสตั๊ดสีเขียวครับโดยเขารักสโมสรแห่งนี้ครับเขาเคารพแฟนๆอยู่เสมอซึ่งเขาไม่ได้มีเจตนามีแต่เรื่องใดเลยครับผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นสโมสรและแฟนบอลครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ